สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันเป็นประจำนะกับทุกเรื่องราวของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใน Red Devil นั่นเองนะจ๊ะก็อย่าลืมนะ กดไลค์กดแชร์ติดตามไว้ทุกช่องทางของฉันเลย แฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube Jdumofficial Subscribe สั่นกระดิ่งให้กันด้วยไหหลอด ทุกเรื่องราวของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใน Red Devil สนับสนุนโดย เอาวันนี้นะจ๊ะก็จะมาพูดคุยเรื่องราวของกัปตันหัวแตงโมของเรานั่นเองนะฮาร์รี่ แม็คไกวร์นั่นเองนะจ๊ะโอ้โหเป็นข่าวไม่เว้นแต่ละวันในหมอนี่นะล่าสุดฉลองครบอายุ30ขวบไปเนี่ยนะก็ไปรับใช้ทีมชาติอังกฤษแม้จะเป็นตัวสำรองกับแมนยูไนเต็ดในฤดูกาลนี้อย่างถาวรแล้วก็ตามแต่กับแกเรธ เซาเกตกุนซือประตูใต้ของสิงโตคำรามเนี่ยเขายังคงเป็นตัวเลือกหมายเลขหนึ่งเสมอในแนวรับของทีมชาติอังกฤษนั่นเองนะแล้วก็ลงเล่นโอเคทำผลงานดีมั่งไม่ดีมั่งก็ว่ากันไปล่าสุดเกมกับอิตาลีเนี่ยนะพาบอลเลี้ยงขึ้นมาแล้วก็เจอตัดบอลได้ออกบอลไม่ดีจนทีมเสียประตูแต่ก็ยังมั่นหน้ามั่นโหนกให้สัมภาษณ์หลังจบเกมนั้นว่าตัวเขาเองเนี่ยนะไม่ต้องพิสูจน์อะไรอีกแล้วเพราะเขาเนี่ยนะเล่นในทีมชาติอังกฤษมาเกิน50นัดมีหนำซ้ำเนี่ยนะยิงประตูเป็นดาวซันโวตลอดกาลในฐานะกองหลังให้กับทีมชาติอังกฤษอีกด้วยเหรอนั่นเก่งแล้วเหรอกองหลังมันต้องป้องกันประตูไม่ใช่ยิงประตูอีหอยทีนี้เจ๊ดำก็เลยไปดูบทสัมภาษณ์เขาไว้ว่าให้ตกลงมันยังไงวะให้สัมภาษณ์แปลกๆทัศนคติมันเปลี่ยนไปหรือเปล่าหรือมันหน้ามันโหนกดูแบบแบบพราวในตัวเองขนาดนั้นเลยเหรอแกะมาให้แบบนี้แล้วพิจารณาใช้วิจารณญาณในการชมไปด้วยกันกันแล้วกันว่าฮาร์รี่ แม็คไกวร์ยังคงเหมาะสมที่จะเป็นกัปตันทีมแมนยูไนเต็ดอยู่หรือเปล่านะจ๊ะอ้าวเขาโดนถามว่าเฮ้ยตอนนี้คุณได้รับเครดิตมากพอหรือยังนะกับการที่เล่นให้กับทีมชาติอังกฤษมาเกิน50นัดแล้วเนี่ยนะแม็กควายก็ตอบคำถามสื่อแบบนี้ว่า ควายมองนะว่าสำหรับทีมชาติอังกฤษเนี่ยควายรู้สึกแบบนั้นนะโอเคละกับสโมสรเนี่ยมันเป็นอีกเรื่องนึงซีซั่นที่แล้วเนี่ยเราเล่นกันได้ย่ำแย่แล้วมันเป็นฤดูกาลที่ยากสำหรับควายกับแมนยูไนเต็ดด้วยนะแต่ตอนนี้ควายพิสูจน์ตัวเองกับพี่ประตูใต้แกเรธ เซาเกตแล้วควายเล่นทีมชาติอังกฤษเกิน50นัดแล้วและเป็นกองหลังที่ยิงประตูได้มากที่สุดตลอดกาลในฐานะกองหลังของทีมชาติอังกฤษพี่ประตูใต้เนี่ยนะมีตัวเลือกในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กเนี่ยเยอะมากนะแต่ควายเนี่ยนะคือหนึ่งในคนที่พี่ประตูใต้เลือกลงสนามตลอดนะมั่นใจเลยถ้าถามเพื่อนร่วมทีมชาติอังกฤษคนอื่นเนี่ยนะก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าควายเนี่ยให้อะไรกับทีมได้บ้าง ชักเริ่มน่าหมั่นไส้นะให้สัมภาษณ์ไปเรื่อยนะยังพูดต่อนะเขาบอกแบบนี้บอกว่าคือในฐานะกับนักเตะแมนยูไนเต็ดเนี่ยนะกวายยังเห็นตัวเองเป็นกัปตันทีมอยู่เป็นผู้นำสโมสรอยู่ชัดเจนละซีซั่นนี้กวายอาจจะลงเล่นไม่มากพอสำหรับกับแมนยูไนเต็ดแต่กวายก็มีฟอร์มที่ดีมาตลอดทั้งฤดูกาลละยังไม่พอนะพูดต่อนะพูดเก่งด้วยนะแม่พูดได้พูดใหญ่เลยนะกวายรู้ดีหลายคนเนี่ยจับตามองกวายเวลากวายเป็นตัวสำรองอ่ะแต่พอกวายได้รับโอกาสทุกคนก็เห็นแล้วนี่ว่ากวายเล่นได้แล้วกวายก็พาทีมเก็บชัยชนะได้เลยนะตอนนี้กวายอายุ30ปีแล้วกวายไม่ต้องพิสูจน์อะไรอีกแล้วในระดับสโมสรนะกวายลงเล่นให้กับแมนยูไนเต็ดมาเกือบ200นัดแล้วและเป็นกัปตันทีมให้กับยูไนเต็ดมาเนี่ยตลอด3ปีที่ผ่านมานัดสุดท้ายที่กวายลงเล่นในยูไนเต็ดแล้วทีมแพ้เนี่ยคือนัดไหนกวายจำไม่ได้นั่นแปลว่าอะไรกวายมีอิทธิพลกับทีมทีมนี้ เข้าใจแหละว่ากวายเป็นกัปตันทีมแมนยูไนเต็ดเนี่ยทุกคนต้องเพ่งเล็งต้องกดดันมาที่ตัวกวายฤดูกาลที่แล้วกวายเล่นไม่ดีเหมือนกับทุกคนในสโมสรก็เล่นไม่ดี เฮ้ย อ่านบทสัมภาษณ์จบอึ้งแดกเลยค่ะคุณขานี่เหรอนี่คือกัปตันทีมแมนยูไนเต็ดเหรอมี attitude มีทัศนคติแบบนี้เหรอไม่ต้องพิสูจน์ตัวเองแล้วคือคนที่เล่นได้ดีแล้วปีที่แล้วที่เล่นไม่ดีก็ไม่ดีด้วยกันทั้งทีมเฮ้ยไปคิดอย่างนั้นซะแล้วไงไปเก่งซะแล้วไงไปน้ำเต็มแก้วซะแล้วไงเจ๊ดำก็เลยมานั่งคิดว่าเฮ้ยก่อนหน้านี้กัปตันทีมเราคนที่เจ๊ดำเคยชอบเนี่ยเคยพูดอะไรแบบนี้หรือเปล่านะก็ย้อนไปดูเรื่องราวของรอยคีนนะกัปตันพันดุแล้วก็เนมันยาวิดิชเซอร์บิเนเตอร์กองหลังที่ยอมจมูกหักดีกว่ายอมเสียประตูนะรอยคีนก็ให้สัมภาษณ์ไว้นะแบบนี้นะเขาบอกสมัยที่เขายังลงเล่นให้กับยูไนเต็ดที่โอลด์ แทร็ฟฟอร์ดตอนนั้นโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดเพิ่งมีความจุแค่ 55,000 ที่นั่งนะเขาบอกแบบนี้เขาบอกว่าทุกคนเนี่ยบอกว่ากูโหดกูขี้โมโหกูยั่วง่ายกูเป็นนั่นกูเป็นนี่แต่กูบอกเลยนะกูแค่ต้องการชนะในเกมการแข่งขันมันไม่มีเหตุผลเลยมึงจะลงไปในสนามแล้วทำตัวเป็นคนน่ารักเป็นคนดีเป็น Mister Nice Guy เพื่ออะไรแฟนบอลเข้ามาเชียร์โอลด์ แทร็ฟฟอร์ดเนี่ย50,000 กว่าคนทุกคนแม่งไม่ได้ต้องการหรอกให้เราออกไปลงเล่นในสนามแล้วเอ้ยเราจะแพ้เกมนี้หรือเปล่านะเราจะแพ้ใช่ไหมเราจะสู้เขาได้ไหมไม่ใช่กูลงไปกูต้องการชนะกูทำทุกอย่างเพื่อให้ทีมชนะนั่นคือวิธีคิดของรอยคีนนะอันนี้รอยคีนนะไปดูเนมันยาวิดิชนะเขาให้สัมภาษณ์ไว้ไอหมอนี่นะฟันหักจมูกหักคิ้วแตกเลือดโชกนะแต่ขอให้ทีมเก็บ clean sheet ได้เป็นพอใจเขาบอกแบบนี้บอกว่าคุณสามารถนะจะซ่อมแก้ไขจมูกที่หักได้นะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณปล่อยให้ใครยิงประตูคุณเนี่ยนะคุณจะไม่สามารถแก้ไขศักดิ์ศรีที่อยู่ในใจของคุณได้เลยโอ้โหดูดิมองถึงขั้นว่ายอมเจ็บตัวยอมแลกดั้งจมูกกับศักดิ์ศรีในการเสียประตูกับการเก็บ clean sheet นี่คือ attitude ของผู้นำตัวจริงแต่ย้อนกลับมาที่แม็กควายบอกว่าอะไรโอ้ยไม่ต้องพิสูจน์ตัวเองแล้วเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษเกิน50 นัดเป็นดาวซัลโวด้วยในฐานะกองหลังเล่นให้กับยูไนเต็ดเกือบ200 นัดเป็นกัปตันมาตลอด3 ปีหลังเฮ้ยไม่ต้องพิสูจน์อะไรแล้วจ้าไม่ต้องพิสูจน์ที่นี่นะจ้าไปพิสูจน์ที่อื่นจ้าถ้าเจ๊ดำพูดตรงไปตรงมาเจ๊ดำบอกมาตั้งแต่แรกว่าไอ้นักเตะอย่างเงี้ยไม่เหมาะจะเป็นกัปตันทีมเลยแม้แต่นิดทีมระดับแมนยูไนเต็ดเนี่ยนะควรจะมีกัปตันเหมือนไบรอัน ร็อบสันสตีฟบรูซเหมือนเอริกคันโตนาเหมือนรอยคีน หรือแม้แต่เหมือนเนมันยาวิดิชแกรี่เนวิลเวนรูนี่ก็ยังดีว่าก่อนจะขอเงิน 300,000 เป็นค่าเหนื่อยเพิ่มเนี่ยนะหรือแม้แต่กระทั่งนักเตะอย่างไมเคิลคาริกที่เงียบๆแต่ก็ทำเพื่อทีมแต่พอหมดยุคนั้นมาปั๊บช่วงหลังนี่กัปตันยูไนเต็ดห่วยแตกทุกคนเนี่ยรองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านและฝ่ายดูแลเอกสารและประชาสัมพันธ์อาจารย์ยังนี่ก็ไม่ work อันโตโนวาเลนเซียนี่เงียบกิ๊บปูภาษาอังกฤษก็ไม่ได้แต่เป็นกัปตันทีมนะจนหลุดมาถึงฮาร์รี่ แม็กไกวร์ยูไนเต็ดก็ดิ่งสู่ขาลงอย่างที่เราเห็นนี่แหละใครบอกไม่สำคัญเจ๊ดำมองว่าสำคัญมากนะหัวหน้าเป็นยังไงลูกน้องแม่งก็เป็นอย่างนั้นแหละแกนึกสภาพนะกัปตันทีมเป็นแบบอาจารย์ยังเงี้ยเป็นแบบโตโนวาเลนเซียเงี้ยเป็นแบบแม็กไกวร์เงี้ยลูกทีมที่ไหนมันจะไว้เนื้อเชื่อใจวะนึกออกไหมตัวมือเองยังเอาตัวไม่รอดเลยอ่ะแล้วยิ่งให้สัมภาษณ์แบบนี้เจ๊ดำไม่โอเคนะกับ attitude ทัศนคติแบบนี้นะซึ่งถ้าบอกกันตรงๆนะจบฤดูกาลนี้ย้ายออกเถอะขาดทุนเท่าไหร่ก็ยอมนะเอาลินเดเลิฟไว้ยังดีกว่าลินเดเลิฟยังดูแบบมุ่งมั่นกว่าหรือแบบนักเตะพวกอักเซลตวนเซเบ้หรือแม้แต่ไปดึงกองหลังใหม่เข้ามา ก็ได้แต่นักเตะอย่างมาไกวร์เจ๊ดำมองว่าหมดเวลากับแมนยูไนเต็ดละและยิ่งให้สัมภาษณ์เนี่ยยิ่งไม่โอเคใหญ่เลยอ่ะ ทีนี้พวกแกคิดเห็นยังไงกับเรื่องบทสัมภาษณ์ของฮาร์รี่ แม็คไกวร์ก็คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้นะส่วนตัวเจ๊ดำพูดไปชัดเจนแบบนี้ก็ตรงไปตรงมาเหมือนเดิมนั่นแหละนะจ๊ะก็อย่าลืมแลกเปลี่ยนเข้ามากันแล้วกันแล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เจ๊ดำด้วยกันแล้วกันนะแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube Jdumofficial Subscribe สั่นกระดิ่งด้วยแล้วสั่งซื้อเจ๊ดำได้ผ่านทางไลน์แอดของเรา @Jdumofficial นั่นเองจ้าตัวละ390 บาทส่งฟรีทั่วประเทศนะฝากมาอุดหนุนกันด้วยเนาะอ้าวเจอหน้ากันแบบนี้อวยพรกันทุกครั้งที่เจอเลยก็แล้วกันขอให้มีความสุขมากๆนะในเย็นวันอังคารแบบนี้นะจ๊ะกินข้าวให้อร่อยก็แล้วกันแล้วพรุ่งนี้ไปลุยชีวิตกันใหม่เจออะไรยากๆยิ้มสู้เข้าไว้เดี๋ยวอะไรก็ดีขึ้นขอพระเจ้าอวยพรนะแล้วกลับมาเจอกันใหม่กับทุกเรื่องราวของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใน Red Devil ครั้งถัดไปส่วนวันนี้ ไปเว้ย